หนึ่งนะแป๊บนึงชาไทยแก้วไหน
แก้วธรรมดาค่ะ ก็เพิ่มอีก
โอเค ครึ่งไหม ครึ่งไม่ครึ่งคนรวยสแกนตรงนั้น สามสิบ ใครรวยสแกนตรงนั้นเลย มีค่ะ รีบมารีบมา
ไปแล้วจ้า
โอเคค่ะ โอเคค่ะอ้วนเอาอะไรนะ เอาอะไร ไข่มุกไหม ยี่สิบ เอาไหม เอา เดี๋ยวก็ไม่ได้กินดอก เอาไม่เอาอยู่นี่เนี่ย ขอบคุณค่ะ อ่ะ
ชาไทยวิปไม่มุก
แก้วไหน
ธรรมดา
โอเค
แล้วก็ชาเขียว
วัน ไปไหนแล้วเนี่ยตังมายี่สิบ นั่นนั่น ใช่ไหมเนี่ย เออ ไข่มุกไม่เอา
ไทยวิปไม่มุก
ใส่วิบไม่มุกชาไทย
ก็ชาเขียว
เขียวไม่มีแคนตาลูป
เอาเป็นสตรอเบอรี่นมสด
ไข่มุกไม่เอา <laughs> เอาพี่ไหม ไม่เอา กินอะไรเลือกเลยนะคะเลือกรอเลือกรอ
เอาวิปครีมคาราเมลสองแก้วค่ะ
เอ้ยแก้วน้อยไม่มีแล้วแม่ตอนนี้มีแต่สี่เก้าค่ะเป็นสตรอเบอรี่โยเกิร์ต
อ้าวเหรอ
จ้า สามสามหกค่ะ ขอบคุณ
เขาเข้ามาก่อนเขาไม่มีแก้วเล็กอะ
ไม่มีแก้วเล็กไม่มีแก้วเล็ก
เอา